ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอฝาก channel ใหม่ของทีมงานไว้ด้วย นั่นคือ channel ตาณทาโร่ channel ที่เราจะพยากรณ์กันด้วยไพ่ทาโร่เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ชอบการพยากรณ์ในรูปแบบของไพ่นะครับ ทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะกันในรายการตอบคำถามจากดวงดาว ครั้งที่ 78 ตรงกับวันที่ 6 เมษายน 2568 วันนี้ทีมงานจะมาตอบคำถามของคุณอุ๋ยกันนะครับ
คุณอุ๋ยส่งคำถามเข้ามาในคลิปตอบคำถามครั้งที่ 76 เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2568 คุณอุ๋ยเป็นสมาชิกของ Channel ตาณฑวะ ทีมงานจึงรับคิวตอบคำถามไว้ โดยใช้สิทธิ์ของสมาชิก และจะใช้หลักวิชาโหราศาสตร์ไทยในการตอบคำถามค่ะ
ทีมงานขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้ความสนใจรายการของเรา โดยเฉพาะท่านที่ส่งค่าขนมเข้ามาทาง Super Thanks และท่านสมาชิกที่ให้การสนับสนุน สิ่งเหล่านี้จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่จะสานต่องานโหราศาสตร์ เพื่อนำความรู้ของครูบาอาจารย์ มาใช้ให้เกิดประโยชน์กับผู้คนต่อไปนะครับ
สัปดาห์นี้ทีมงานจะไม่รับคำถามนะคะ เพราะว่ามีท่านสมาชิกอีกหนึ่งท่านส่งคำถามเข้ามาในคลิปที่ 76 แล้วก็เป็นคิวที่ยังคงค้างอยู่ ทีมงานก็จะดูดวงและตอบคำถามให้กับท่านสมาชิกในวันที่ 13 เมษายน 2568 ค่ะ
และถ้าไม่มีสมาชิกท่านอื่นถามเข้ามาเพิ่มเติมอีก ทีมงานก็จะเปิดรับคำถามอีกครั้งในวันสงกรานต์คอยติดตามกันไว้นะครับ
เนื่องจากดวงของคุณอุ๋ยนะคะ ทีมงานได้เคยดูไปแล้ว จึงขออนุญาตไม่กล่าวซ้ำอีกนะคะ หากท่านเจ้าของดวงหรือผู้ชมท่านอื่นสนใจในการอ่านดวงชะตานี้ ก็ขอให้ไปดูที่คลิปตอบคำถามหมายเลข 64 ได้เลยค่ะ เราจะมาดูคำถามของคุณอุ๋ยกันนะคะ คุณอุ๋ยถามมาว่า พยากรณ์ดวงจรของดวงชะตาผมหลังวันเกิดเดือนพฤษภาให้หน่อยครับ หลังจากดาวพระเคราะห์ใหญ่พฤหัสราหูและเสาร์ย้าย ซึ่งมาย้ายในช่วงเดือนเกิดของผมเลยช่วงหลังวันเกิดเป็นต้นไปผมควรระวังอะไร ถ้าดาวย้ายแล้วไม่ดี หรือถ้าดวงดีหลังดาวย้ายควรโฟกัสอะไรทำให้ส่งเสริมดาวให้ดียิ่งขึ้นไปบ้างครับ ขอขอบพระคุณทีมงานตาณฑวะมากครับ อันดับแรกนะคะ ทีมงานก็ดูด้วยดาวจรก่อนนะคะ ดวงแรกเราก็จะดูดาวพฤหัส พฤหัสจรเข้าภพกดุมภะนะคะ เดิมเนี่ยมาจากสหัสช้าก็ทำนายว่ามีผู้ใหญ่มาช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทอง เป็นผู้ใหญ่ที่เดิมทีอยู่แวดล้อมรอบตัวเรานั่นเองไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหน มักจะเป็นเพื่อนๆหรือเป็นพี่ๆน้องๆกันก็เป็นได้ข้อต่อมานะคะก็คือพฤหัสเนี่ยจรมาร่วมราศีกับ36เดิมแล้วก็มาเลง08ด้วยนะคะทำให้เป็นดาวรวมกันเป็น36กับ580นะคะ580นี่รวมกันได้เป็นก๊กวิญญาณส่งเสริมให้การเงินดีสมปรารถนานะคะและการเงินเดิมของคุณอุ๋ยเนี่ยเป็น3680กระดุมพระมรณะ368นี่เขาเป็นก๊กโจรอยู่แล้วนะคะพอมาบวกกับมฤตยูทำให้ได้เงินแบบฟลุกๆจากการเจ็บป่วยการตายซึ่งการขายเครื่องมือแพทย์ก็น่าจะถูกโฉลกตามดวงอยู่แล้วนะคะต่อมานะคะพฤหัสจรมาร่วมศุกร์แล้วมีพุธโยกหลังเนี่ยโอ้โหได้456เป็นก๊กเศรษฐีที่กระดุมพระวินาศะก็คือจะมีเงินมีทองจากกำไรการค้าการลงทุนนะคะวินาศะก็คือต่างประเทศ456เนี่ยอยู่ในกระดุมพระวินาศะก็คือเงินทองจะดีเป็นเศรษฐีแต่ต้องเกี่ยวเนื่องกับต่างประเทศค่ะต่อมานะคะมาดูเสาร์กับราหูบ้างเสาร์กับราหูนี่จรเข้าภพกัมมะเป็นคู่มิตรแปลว่าความยิ่งใหญ่คุณอุ๋ยก็จะได้ทำงานใหญ่ๆนะคะทำด้วยเสาคือทำด้วยความรอบคอบอดทนใจกล้าใจถึงแล้วก็ใช้ราหูคือเป็นผู้ประสาน10ทิศนะคะทำงานด้วยความวุ่นวายใช้ไหวพริบแก้ปัญหาสถานการณ์ได้เก่งกาจแต่เสาเดิมมาจากไหนนะคะเราก็มาดูเสาเดิมมาจากสุภะคือเจ้านายผู้ใหญ่หรือความเจริญราหูเดิมมาจากมรณะคือความเจ็บไข้ได้ป่วยดังนั้นความยิ่งใหญ่ของการงานนะคะจะมีเหตุมาจากเรื่องความเจ็บป่วยก็น่าจะหมายถึงเครื่องมือแพทย์ดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่เจ้านายนะคะเป็นคนส่งเสริมให้มีความเจริญหรือเป็นคนเอางานใหญ่มาให้นั่นเองแต่เรื่องงานนะคะเราดูดีๆก็ไม่ได้สะดวกสบายเพราะว่า1 4เดิมที่ภพวินาศะนะคะโยกหน้า78จรก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียกล่าวคือ1เนี่ยดีกับเสานะคะอาทิตย์17นะคะคู่ธาตุไฟกัมมะวินาศะจะเป็นงานเกี่ยวกับวิทยาการขั้นสูงงานจากต่างประเทศต่อมาดาวพุธนะคะพุธดีกับเสาเพราะ47ได้คู่สมพลกัมมะวินาศะเป็นผลประโยชน์ที่ตกลงกันกับต่างประเทศแต่1นะคะเป็นศัตรูกับ8ก็คืออาทิตย์กับราหูนั้นไม่ถูกกันพอมาโยกถึงการเกิดความขัดแย้งโยกย้ายนะคะระวังจะอยู่ด้วยกันไม่ได้และอีกดาวหนึ่งก็คือพุธนะคะเป็นศัตรูกับราหูเกิดการทะเลาะบาดหมางต่อว่าพูดจากันแรงๆไม่ค่อยเชื่อใจกันจะต้องพิสูจน์ความจริงกันทุกเรื่องไปเลยดังนั้นนะคะ78จรมาเป็นความยิ่งใหญ่ในเรื่องการงานก็จริงแต่ก็จะมีปัญหาต่างๆที่ต้องติดขัดและแก้ไขตามมาด้วยค่ะต่อมานะคะก็จะมาดูมฤตยูจรมฤตยูนี่จรเข้ามาทับลัคนาตั้งแต่ปี66แล้วก็จะยกออกไปตอนปี72ช่วงที่ผ่านมาจะมีพฤหัสจรร่วมมฤตยูนะคะแล้วก็มีราหูจรโยกหลังนะคะก่อนที่ดาวยกนะคะก่อนจะถึงวันเกิดคุณอุ๋ยนั่นเองดาวจรเนี่ยได้ก๊กวิญญาณมาถึงลัคนาคุณอุ๋ยจึงมีความสะดวกสบายและสำเร็จเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเกื้อหนุนคุ้มครองไว้นั่นเองนะคะพอพฤหัสและราหูยกออกไปหลังวันที่13นะคะดาวจร13พฤษภานะคะขอโทษด้วย13พฤษภา68พอพฤหัสและราหูยกออกไป ดาวจรก็ไม่เป็นก๊กวิญญาณแล้วนะคะ เหลือมฤตยูจรดวงเดียวที่ทับลัคนา ทีนี้ก็ต้องมาจับก๊กกับดาววิญญาณของดวงเดิมนะคะ จะได้เป็น 590 ตามรูปนะคะ ที่เป็นลูกศรสีฟ้าโยงมานั่นเอง เราก็มาดูมฤตยูเล็งกับเกตเดิม ที่ภพปัตตนิทำให้ชีวิตนี้เกิดอาการแบบตามบุญตามกรรมนะคะ สิ่งที่คาดหวังก็จะไม่ได้ผล แล้วก็จะไปได้ในสิ่งที่ไม่ได้คาดหวังเอาไว้ ต่อมานะคะดูมฤตยูโยกหลังพฤหัสเดิมตรงภพสหัชชะ ก็จะฉลาดเรื่องยากๆ เก่งในเรื่องซับซ้อนทำได้เหมือนกับเรื่องง่ายๆ แต่พอเป็นเรื่องเบสิกพื้นฐานนะคะ คุณอุ๋ยก็งงไปได้เหมือนกัน ทีนี้พอรวมกันแล้วนะคะ เราก็จะได้ก๊กวิญญาณก็คือมีความสำเร็จในสิ่งที่ดีนั่นเองค่ะ ดังนั้นหากคุณอุ๋ยมีความตั้งใจแบบก๊กวิญญาณนะคะ คือทำสิ่งใดก็ให้นึกถึงบุญกุศลหรือประโยชน์ที่จะเกิดกับคนป่วยคนตายเป็นหลัก คุณอุ๋ยก็จะประสบความสำเร็จราบรื่น แล้วก็สำเร็จในสิ่งที่กระทำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะนำทางและคุ้มครองคุณอุ๋ยค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นการดูดาวจรกระทบดาวเดิมที่เป็นดาวใหญ่ตามที่คุณอุ๋ยขอมานะคะสำหรับคำถามที่ว่าแล้วภาพรวมจะเป็นอย่างไร ควรจะระวังอะไรถ้าดาวย้ายแล้วไม่ดี หรือถ้าดวงดีหลังดาวย้ายจะโฟกัสอะไรดีทำให้ชีวิตดียิ่งขึ้น มาลองความเห็นของขอโทษนะคะ มาลองฟังความเห็นของอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะ
ก็เมื่อก่อนหน้านี้เราได้ฟังการอ่านดาวแบบทีละดวงหรือทีละช่องกันไปแล้ว คราวนี้เรามาฟังให้มันเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นกันสักเล็กน้อย แบบไม่ต้องเป็นรายละเอียดแบบวันต่อวันเรื่องต่อเรื่องมากนัก มาค่อยๆดูกัน เริ่มจากมฤตยูทับลักษณ์เดิมทีเขาว่ากันว่ามฤตยูทับลักษณ์ชีวิตหนักหนาสาหัสบางคนดวงไม่แข็งก็ว่าตาย แต่ที่ผ่านมาเรามีพฤหัสมาช่วย และเราเป็นดาวเกตทำให้กลายเป็นก๊กวิญญาณ ก็เลยกลายเป็นว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่เราคิดจะทำสิ่งที่มีประโยชน์ คิดจะทำเพื่อคนอื่น และได้ทำจริงๆ แต่คราวนี้พฤหัสมันได้ยกหนี แปลว่าผู้ใหญ่ที่เกื้อหนุนที่เคยอยู่ใกล้ตัว ก็จะตีตนห่างจากเราไป แต่ถามว่าเขาจะหนีหายจากเราไปไหม ก็ไม่ เพราะในดวงเดิมนั้นพฤหัสก็โยกหน้าเป็นภพสหัชชะอยู่แล้ว ซึ่งพฤหัสเดิมอยู่ช่องสหัชชะยกไปภพกดุมภะก็แปลว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่เล็งเห็นในตัวเรานั้น เขาควรจะช่วยเหลือเราในเรื่องการเงิน หรืออะไรพวกนี้มากกว่า เรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินต่างๆ เขาเห็นสิ่งนี้สำคัญ แต่แน่นอนมันใช่สิ่งที่เราเป็นตามที่เขาเห็นหรือเปล่า นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ามฤตยูมันทับลักษณ์มันไม่ได้อยู่ภพกดุมภะถ้าพฤหัสอยู่กดุมภะมฤตยูอยู่กดุมภะโอเคภัยมาทางเงิน ผู้ใหญ่ก็ช่วยเหลือทางเงิน แต่นี่มฤตยูอยู่ตนุพฤหัสอยู่กดุมภะภัยเนี่ยมันมาถึงตัว เราจะป่วยจะอะไรหรือเปล่าพอพฤหัสที่เคยช่วยถึงตัวเรานั้น ที่เคยคานอำนาจไว้ได้ เขาย้ายไปช่วยในเรื่องอื่น สิ่งที่เขาเห็นว่าเราจะลำบากหรืออะไรนั้น เปลี่ยนแปลงไป นั่นเป็นเรื่องที่ต้องระวัง แต่สำหรับคุณอุ๋ยที่เป็นดาวเกตนะดวงชะตามีทางเลือกเสมอ มันไม่ใช่ว่า เราจะเจอสิ่งที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้แต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะเอาไว้บอกใครก็ได้ต้องเป็นคนที่เป็นก๊กวิญญาณแต่แรกเริ่มถึงจึงจะทำให้พอจะเลือกในสถานการณ์ที่เลวร้ายได้ว่าเราจะช่วยเหลือคนอื่นที่เจอเรื่องแย่ๆหรือเราจะเป็นคนเจอเรื่องแย่ๆเองนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้ายังคิดจะทำตัวให้เป็นประโยชน์อยู่ก็ถือว่าโอเคแต่สิ่งที่ทีมงานอยากจะทำนายในเมื่อก๊กวิญญาณมันไม่ได้ครบแบบนี้เราจะไม่ได้อยากทำเรื่องแบบนี้เท่าไหร่แต่ยังคงจำเป็นต้องทำเหมือนเดิมเรื่องที่มีประโยชน์เรื่องที่ช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วยคนตายแม้ในปีนี้หรือหลังจากนี้อาจจะไม่อยากทำแล้วเพราะว่าก๊กวิญญาณมันไม่ถึงแต่ก็ขอให้พยายามต่อไปนะครับนี่เป็นเรื่องของพฤหัสกับมฤตยูส่วนอีกเรื่องนึงเรื่องของเสาร์กับราหูเดิมที่เสาราหูเนี่ยเบียดกันอยู่ที่ภพสุภะกับภพมรณะณตอนนี้มันอยู่ที่ภพกัมมะทั้งคู่แปลว่างานที่เกี่ยวกับความเจ็บความป่วยความตายเพราะว่ามาจากภพมรณะหรือสิ่งที่ทำให้เราเจริญรุ่งเรืองขึ้นเพราะมาจากภพสุภะดาวทั้งสองดวงนี้โคจรอยู่ในภพกัมมะแปลว่าต้องลงมือกระทำแล้วเพราะฉะนั้นหลังจากวันเกิดเนี่ยการพยากรณ์ดาวใหญ่เนี่ยบอกได้ว่าเราจะได้ทำสิ่งที่เรา ไม่อยากทำแต่มันจะทำให้ชีวิตของเราก้าวไปข้างหน้าได้นะครับก็ขอฝากไว้นี่คือการอ่านดวงของคุณอุ๋ยนะครับ
การตอบคำถามไขข้อข้องใจให้กับแฟนรายการตอบคำถามจากดวงดาวในวันนี้ก็ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้นะคะหวังว่าคำตอบของทีมงานตาณฑวะจะเป็นประโยชน์กับท่านเจ้าของดวงแฟนๆรายการและท่านผู้ชมที่ชื่นชอบการดูดวงไม่มากก็น้อยหากชมรายการของเราแล้วมีข้อคิดเห็นอะไรก็สามารถแนะนำติชมรายการได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะทีมงานขอขอบพระคุณที่ติดตามผลงานของทีมงานตาณฑวะพยากรณ์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้โดยการกดไลค์คลิปนี้และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับรวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะและจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาวการตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับและสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอฝาก channel ใหม่ของทีมงานไว้ด้วยนั่นคือ channel ตาณทาโร่ channel ที่เราจะพยากรณ์กันด้วยไพ่ทาโร่เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ชอบการพยากรณ์ในรูปแบบของไพ่นะครับทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ